ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนซื่นพี่น้อง เอามื้อนี้มีข่าวด่วนครับผม สำหรับใครที่ติดตามแม่บัวปู่ดำเด้อพี่น้องเด้อ ปู่มาย้ำให้อีกแล้ว มันบ่แม่นตัวนั้น เพิ่นว่า มันเป็นตัวใดพี่น้อง รอติดตาม รับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันครับ
จ้า สวัสดีจ้า
อ้าว สวัสดีครับผม สวัสดี สายด่วนสายตรงจากแม่บัวครับผม
จ้า สายด่วน สายด่วนเด้อลูกเอ้ย สายด่วน
โอ้ เป็นจั่งใดแม่ เป็นจั่งใด
อันมันสิเป็นคืองวดนั่นล่ะ งวดที่เพิ่นมาบอก 62 นั่นล่ะ
หือ
บาดนี้คือเก่า คือเก่า บาดนี้เพิ่นมาบอกใหม่
เอ้า เพิ่นมาย้ำบ่แม่ วันพระนี่บ่
เออ เพิ่นมาย้ำแล้ว เพิ่นมาย้ำ เพิ่นบอกว่า
ฮะ
อัน 26 โอ้ย บอกมาขนคิงลุก 26 นั่นบ่แม่นนะลูก 61 เพิ่นว่าจั่งซี้
เอ้า
หยับลงมาจั่งซี้ เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่แม่นไปจั่งซั่น ว่าซั่น
โอ้
หยับลงมาจั่งซี้ ว่าซั่น เพิ่นว่านั่น
โอ้ คือต่องวด เพิ่นให้มาไว้ 2 ก
เออ 2 ก นั่นล่ะ 2 ก น่ะ เพิ่นว่า เพิ่นพอเว้าซื่อๆ ว่าซั่น เพิ่นว่านั่น อันสุไลเลขบ่ถืก ว่าซั่น เพิ่นว่านั่น
โอ้
อันโตเก่านั่นมัน 26 27 29 เนาะ
ครับผม
บาดทีนี้เพิ่นว่า 2 บ่แม่น เป็น 1 เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
แต่ว่าก็เอา โตเก่านั่นก็เอานำแน่หั่นล่ะ แต่ว่าก็สิ ลูกๆ หลานๆ ก็สิว่าหลายเลขหลายโตเนาะ ก็อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว บ่หลายดอก ก็บ่ต้องซื้อหลาย ซื้อตัวละ 10 บาท 20 บาทนี่ล่ะ
โอ้ โอ้ เพิ่นมาย้ำให้ใหม่ เพราะว่าพากัน 2 ก อาจจะเป็น 29 อาจจะเป็น
แม่น
99 26 ที่เพิ่นให้
จ้า แม่นอยู่ เพิ่นว่ามันบ่แม่น สุไลเลขบ่ถืก เลข 2 เป็นเลข 1 ตัว เพิ่นว่าจั่งซี้ 16 เพิ่นว่าจั่งซี้ เว้าแล้วเพิ่นก็ไป
บอกเลยว่าเป็น 16
แม่น นั่นล่ะ งวดหว่าง 62 น่ะ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะ 62 ได้อล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ งวดหว่างอัน 662
เออ แม่น ตอนนั้นเพิ่นก็บอกว่าจั่งซี้ล่ะ บัดมางวดนี้เพิ่นว่าบ่แม่นเด้อลูก 61 16 ว่าซั่น
6116
แม่น ย้ำ ขอย้ำ ย้ำว่าเลข 16 61 แต่ว่าซุมนั้นก็เอานำแน่ บ่แน่ในงวดนี้อาจสิออกบนออกล่างเด้อ
เอา แล้วแม่นะ คือต่องวด เพิ่นมาให้ไว้ก็คือ 2 ก เนาะแม่เนาะ
แม่น
2 ก ที่ว่า
26 27 29 ตีไปจั่งซั่น
แม่ได้ตีไว้เพื่อขึ้นแต้มลงแต้ม
แม่น
สอง
บัดนี้เพิ่นมาบอกเมื่อวานนี่เพิ่นบอกว่ามันบ่แม่นเด้อลูกมันเลขสองเป็นเลขหนึ่งเด้ว่าซั่นเพิ่นว่า สุไลเลขบ่ถูกว่าซั่น
โอ้ แม่ให้ไว้ก็คือ 26 29เนาะแม่
เออ27
26 29 2
27
27ก็คือสองกอที่ให้มาตั้งแต่ตอนหอดเด้อพี่น้องเด้อมาทวนอีกครั้งหนึ่งอาจยันแอดมินสับสน สอง
บัดนี้เพิ่นว่าเลขสองมันบ่แม่นเลขสองเป็นเลขหนึ่งเด้อว่าซั่น แต่ว่า2772กับ2992น่ะเอาไว้คือเก่านั่นล่ะแต่ว่าเปลี่ยนแต่26นี่ล่ะ เป็น16เพิ่นว่า
พากันเว้ากันเถียงไปพิแปรปริศนา ผู้เพิ่นก็เลยได้ยินความหมายนี่
จ้าแม่น
เพิ่นก็เลยเอาเถียงกันอีหยังก็รอกกันเลีย <laughs>
แม่นเพิ่นก็เลยมาว่าจะแม่นสุปึกเนาะเพิ่นว่า
โอ้
โอ้ยลูกหลานก็ปึกเนาะพ่อเนาะว่าซั่น
ครับ
ว่าตัวไหนก็ตัวนั้นตัวว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่ามันบ่แม่นเลขสองเป็นเลขหนึ่ง16เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
บัดนี้อันเพิ่นมาบอกเพิ่นว่าจั่งซี้เด้องวดนี้เป็นงวดสุดท้ายเด้อเพิ่นบ่มาบอกอีกแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
เอ้า สิว่าซั่น
เพิ่นว่าออกพรรษาแล้วข้ามออกพรรษาไปอีกงวดหนึ่งพุ่นน่ะเพิ่นจังสิบอกว่าซั่น
โอ้ หลังวันนี้แล้วสิออกเป็นออกพรรษาเนาะแม่เนาะ
จ้าออกพรรษาออกพรรษาพอบ่ได้มาเด้องวดหนึ่งพุ่นล่ะว่าซั่นขวมงวดไปพุ่นล่ะพ่อจังสิมาเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นสิไปเที่ยวตัวเนาะ
ก็สิไปตัวเพิ่นก็สิไปหาเที่ยวเพิ่นตัว
เออเพิ่นออกพรรษาไปเพิ่นจะไปหาเที่ยวงวดหนึ่งแล้วก็งวดต่อไปจังจะมาให้อีกครั้งหนึ่ง
จ้าแม่น
โอ้ เอาพี่น้องฟังเอาเด้อฟังเอาเด้ออันนี้เป็นของแม่บัวเด้อพี่น้องเด้อแม่บัวปู่ดำเพิ่นเข้ามาเก้างวดซ้อนเนาะเก้างวดซ้อนตอนเมื่อคืนมาย้ำให้ความรู้สึกแม่เป็นจังไดบ้างนี่
ความรู้สึกแม่สิเว้าเด้อ พอแต่เพิ่นบอกแล้ว แม่ก็เลยไปซื้อ เออ ไปซื้อใต้น้ำนั่นล่ะ
ครับ
ดินใต้น้ำนั่นล่ะ เออ ฝันมาเนี่ยฝันว่าเขาเอาอีกระปูมาให้หลายหลายนี่แต่กระปูตัวแดงๆหอบเอาหอบเอาสองสามกะละมังแดงจึ้งครึ่งอยู่อีกระปูนั่นน่ะกันฝันจังซี่ก็ส่งคืออยู่เด้
คือได้แล้ว
ก็สิแม่นว่าจังซั่นนั่นล่ะ
ตัว
แต่ว่าก็คือความฝันเนาะ ก็เว้าที่ความฝันไป ผู้ใดเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็อย่าด่าแม่เด้อล่ะเอ้ย
ให้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
เออ มันเป็นแนวทางซื่อๆ ก็ผู้มักก็เอา ผู้บ่มักก็แล้วไป
ใครไม่ชอบ
สิว่า โอ้ย เลขแม่ใหญ่คือหลายโตแท้ บ่เอาดอก ว่าซั่นก็บ่เป็นหยังลูก
บ่เป็นหยัง เฮาให้เป็นแนวทาง คุณแม่เพิ่นก็
จ้า
อยาก
ผู้มักเขาก็มี
ผู้มักผู้ที่ติดตามแม่ก็หลายอยู่
อันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายเพิ่นมาบอกคือ เป็นคือจังงวดที่เพิ่นมาบอก 62 นั่นแหละ
คือกันเลยบ่แม่
ฮะ
ลักษณะเดียวกันเลยบ่ ห่วง
แม่น 62 ลักษณะเดียวกัน แบบเดียวกันเลย คือเพิ่นบอก คือตอนนั้นเพิ่นบอก 62 ได้ล่ะนั่นน่ะ เออ มันก็ออก 62 อีหลี มางวดนี้เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เว้าย้ำคือกัน เพิ่นก็ว่า มันสิไปอันนี้เลข 2 จังใดลูก มันก็เป็นเลข 1 16 61 สุดตัว เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
จะมันปึกเนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ ครับผม ครับผม อ้าว
เอา ให้โชคหมานทุกผู้ทุกคนเด้อล่ะ ให้โชคดีเด้อ
เอาครับผม
จ้า จ้า สวัสดีค่ะ
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ
จ้า
อ้าว พี่น้องเนาะ เป็นแม่บัวครับผม เพิ่นมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งคือ แอดมินจะอธิบายให้ ต่องวด เพิ่นมาให้สองกอพี่น้อง เพิ่นมาให้ตัวเลขไว้ คือปริศนาสองกอ ก็เลยว่าเอาสองกอมันสิเป็นอีหยังล่ะปู่ เขาเจ้าถามในความฝันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เพิ่นก็ว่าสองกอกับ 26 เด้ เพิ่นว่าเนาะ ตามแอดมินที่จับใจความคุณแม่เพิ่นเล่าความฝัน ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของ 26 คุณแม่เลยกันไว้ ขึ้นแต้มลงแต้ม แต่ว่าข้ามตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าให้ 26 กับ 27 แล้วก็ 29 2 ก 29 ก็เป็นได้ เพิ่นเลยว่าจังซั่น แต่ว่าผู้ให้บอกให้ก็คือ 2 ก กับ 26 เพิ่นว่าเนาะ ให้พิจารณาเบิ่งเอา ทางช่องได้ยินข่าวมาซั่นก็รายงานให้จังซั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ก็บอกว่าอย่าถิ่มเด้อบาดนี้ ก็เลยเถียงกัน หรือว่าอาจจะเป็น 99 เพราะว่า 2 ก แต่ว่าแม่บัวเพิ่นก็มาฟันโค้ง อีกโค้งหนึ่งเพิ่นก็ฟัน 27 72 เพิ่นมักส่วนตัวเพิ่น แต่ว่าหลังวันพระมาแล้วพี่น้อง เพิ่นมาเข้าฝันย้ำอีกแล้ว อย่าเถียงกันหลาย อย่าสะพากันปึกหลาย เพิ่นว่าในความฝันเด้อพี่น้องเนาะ 2 ก พอเว้าไปซื่อๆ 2 ก เพิ่นก็เลยว่ากัน 1661 หั่นเด้ เพิ่นว่า เนาะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้หลังออกพรรษาจะไปเที่ยว เปิดหูเปิดตาสักงวดก่อน งวดหน้าพัก เพิ่นว่างวดต่อไปจังมาให้ จังสิมาให้ สำหรับงวดวันที่ 16 นี่พี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางแม่บัว ฟันมาโค้งสุดท้าย ถือว่าโค้งสุดท้ายเนาะ เม็ดเดียว 1661 พี่น้องให้ไปกลับพร้อม ให้พิจารณาเบิ่งเอา คุณแม่บัวนี่ ฝัน เอาไปเสี่ยง เอาไปฝัน ฝันว่าได้อีปูตัวแดงๆ ว่าซั่นพี่น้อง ก็ถือว่าได้สิ่งได้ของแล้ว เพิ่นว่า อาจจะมีโชคมีหมาน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ใช้สติก่อนพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปแม่บัวครับผม โชคๆ ครับ เฮงๆ ปังๆ ทุกท่าน ครับ แคปหน้าจอเด้อ แม่บัวโค้งสุดท้ายมาแล้วครับ 1661 เด้อพี่น้องเด้อ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ